Was definitely asked before that question was definitely asked.
So what was your answer? Please, remind me of your answer.
พฤติกรรมเอาแต่ใจของจัสตินบีเบอร์จนสร้างความเดือดร้อนให้กับหลายคน
Another controversial video of Justin Bieber surfaced today.
แถมยังถูกนำไป เปรียบกับจอฟ ฟี่บาราเทีย ราชาหนุ่มผู้เลวร้ายในละครดัง
This one showing a clearly uninterested pop star dishing out.
Game of Thrones หุ่นจำลองของนักร้องดังจึงถูกสำเร็จโทษในคอนเสิร์ตของ Gwar วง Thrash Metal ที่โด่งดัง จากการนำหุ่นจำลองของคนดังที่สร้างความวุ่นวายมาลงโทษระหว่างการแสดง ภารกิจที่ทำต่อเนื่องมายาวนานเกือบ สามสิบ ปีอาจต้องยุติลง เมื่อเดฟ บ็อกกี้ นักร้องนำและผู้ ก่อตั้งวงเสีย
Yeah, I can start leaking details now.
ชีวิตในวัยห้าสิบ
Um,
ปี
this album.
เดฟ บล็อกกี้สร้างจุดขายในวงการเพลงในฐานะโอเดลัส ยูลังกัส นักรบต่างดาวอายุกว่า สี่สิบสาม ล้านปี ผู้เดินทางมายังโลกมนุษย์เพื่อเผยแพร่ความรุนแรงผ่านทางการแสดงดนตรี เช่นใช้เลือดปลอมพ่นใส่แฟนเพลง และการประหารชีวิตหุ่นจำลองของคนดังที่ชาวโลกแอนตี้ มีทั้งนักการเมืองเช่นจอร์จ ดับเบิลยู บุช และไฮโซสาวปาริส ฮิลตัน ซึ่งการแต่งตัวแฟนซีของ Gwar ยังเป็นแรงบันดาลใจให้วงเมทัลหลายวง ใช้การแต่งกายมาสร้างจุดขาย ทั้ง Slipknot จนถึง Dethklok วงเมทัลที่โปรโมทด้วยภาพวาดแบบแอนิเมชัน แม้เป็นที่จดจำจากการแสดงและการแต่งกายที่ขบขัน แต่ดนตรีของ Gwar ซึ่งผสมผสานระหว่างดนตรี thrash ฟังก์และฮาร์ดร็อกก็เป็นที่ยอมรับของแฟนเพลง ได้รับการเสนอชิงรางวัลแกรมมี่อวอร์ดมาแล้วสองครั้ง และยังปรากฏตัวในภาพยนตร์และรายการทอล์กโชว์ชื่อดัง
Give her a hand. Here you go.
Yeah.
โดยเดฟ บล็อกกี้ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการ เปรียบเปรยมุม
Okay, so I wanna, okay, so this,
มองทางการเมืองด้วยมุกตลกที่ เฉียบแหลม
I, I respect that.
ยังเคยได้รับเลือกให้เป็นผู้สื่อข่าวรับเชิญ รายการ Red Eye ทอล์กโชว์ชวนหัวของ Fox News อีกด้วย เดฟ บล็อกกี้เสียชีวิตได้ไม่นานหลังกลับจากทัวร์คอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก โดยเจ้าหน้าที่ระบุว่าเดฟเสียชีวิตในท่านั่ง หลังพิงพนักเก้าอี้และไม่พบสารเสพติด จดหมายลาตาย หรือร่องรอยการฆาตกรรมแต่อย่างใด ซึ่งการจากไปของเดฟ บล็อกกี้ผู้เป็นสมาชิกดั้งเดิมคนสุดท้ายของวง อาจทำให้อนาคตของ Gwar ต้องสิ้นสุดไป พร้อมกับการจากไปของเขา